ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง 8 อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา เป็นกิจกรรมที่ทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวมีการจัดกิจกรรมเดินวิ่งรวมใจเพื่อผู้ประสบภัยจากช้างป่าภูวัวนะครับ ระยะทางอยู่ที่ 8.8 กิโลเมตร ที่บริเวณเสาค้ำบ้านชูเมือง อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬนะครับ จุดชมวิวเมืองปากกระดิ่ง สปป.ลาว นายจุมพฏ วรรณฉัตรสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานในกิจกรรมเดินวิ่งรวมใจเพื่อผู้ประสบภัยจากช้างป่าภูวัว ระยะทาง 8.8 กิโลเมตร ซึ่งจัดโดยเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัว นำโดยนายวิษณุ กุมภา หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัว พร้อมมีหัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ทั้งจากภาครัฐ ภาคเอกชน บุคลากรในพื้นที่นะครับ แล้วก็ประชาชนเข้าร่วมกว่า 500 คน นายคมกฤต นวภักดีบุญทอง นายอำเภอบุ่งคล้านะครับ ซึ่งเป็นประธานคณะทำงานแก้ไขปัญหาช้างป่าอย่างยั่งยืนในพื้นที่อำเภอบุ่งคล้า และประธานคณะกรรมการกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากช้างป่าภูวัว อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬนะครับ พุทธศักราช 2566 ท่านบอกนะครับว่าช้างเนี่ยเป็นสัตว์ประจำชาติไทย ถือว่าเป็นสัญลักษณ์สัตว์คู่บ้านคู่เมือง และมีความสำคัญเกี่ยวข้องกับสถาบันหลักของประเทศ ช้างในประเทศไทยนะครับ ช้างในประเทศไทยเนี่ยมี 2 สถานะ ก็คือช้างป่ากับช้างเลี้ยงหรือว่าช้างบ้าน ช้างป่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตาม พ.ร.บ.สงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า และปัจจุบันพบว่าราษฎรบางส่วนในพื้นที่อำเภอบุ่งคล้าก็ได้รับผลกระทบจากปัญหาช้างป่าออกนอกพื้นที่นะครับ มีการออกนอกพื้นที่ป่าอนุรักษ์ มาทำลายพืชผลทางการเกษตร ทรัพย์สิน แล้วก็ในบางครั้ง ช้างป่ายังทำร้ายร่างกายของราษฎร โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ติดกับแนวเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัว เพื่อให้การปฏิบัติงานภายในอำเภอบุ่งคล้าเกิดการสนับสนุนบูรณาการ แล้วก็ประสานการปฏิบัติราชการได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งเป็นการหาแนวทางเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบอย่างเป็นรูปธรรม ทางอำเภอบุ่งคล้านะครับ จึงได้ร่วมกับหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน และประชาชนในพื้นที่อำเภอบุ่งคล้า จัดกิจกรรมนะครับ มีการจัดตั้งคณะทำงานในการแก้ไขปัญหาช้างป่าจำนวน 2 คณะ ก็คือมีคณะทำงานแก้ไขปัญหาช้างป่าอย่างยั่งยืนในพื้นที่อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ ตามคำสั่งอำเภอบุ่งคล้าที่ 54/2566 โดยมีคณะที่ปรึกษานะครับจำนวน 58 คนนะครับ แล้วก็คณะที่ 2 ก็คือคณะกรรมการกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากช้างป่าภูวัว อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ พุทธศักราช 2566 ตามคำสั่งอำเภอบุ่งคล้าที่ 172/2566 โดยมีคณะกรรมการจำนวน 30 คนนะครับ โดยกิจกรรมนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ ก็เนื่องจากเรื่องนี้นะครับ มีการจัดกิจกรรมกันขึ้นนะครับ ก็คือกิจกรรมเดินวิ่งรวมใจเพื่อผู้ประสบภัยจากช้างป่าภูวัวนะครับ จะนำเงินส่วนนี้ไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยนะครับจากช้างป่าภูวัวนะครับ โดยการวิ่งนะครับระยะทางอยู่ที่ 8.8 กิโลเมตร จุดเริ่มต้นที่บริเวณเสาค้ำบ้านชูเมืองบุ่งคล้านะครับที่ริมโขงนะครับ ของ พื้นที่นะครับบ้านขามเปี้ยตำบลบุ่งคล้าอำเภอบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬ โดยวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อเป็นการเริ่มต้นในการระดมทุนเข้ากองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากช้างป่าภูวัวนะครับ ขณะที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนายจุมพฏวรรณฉัตรสิริ ได้มีการพูดถึงนะครับว่ากิจกรรมเดินวิ่งรวมใจเพื่อผู้ประสบภัยจากช้างป่าภูวัวเป็นกิจกรรมที่ดีเป็นการบูรณาการการทำงานจากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐเอกชนและประชาชนทั่วไปตลอดจนเป็นการแสดงออกถึงความสมัครสมานสามัคคีของคนในพื้นที่โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการช่วยเหลือแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน ในการมีส่วนในการแก้ไขปัญหาเยียวยาผู้ประสบภัยจากช้างป่าภูวัวในพื้นที่อำเภอบุ่งคล้า ซึ่งหากจะขอรับการช่วยเหลือทางราชการจะไม่ทันหรือว่าอาจจะล่าช้าได้ทั้งนี้ในการจัดตั้งกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากช้างป่าภูวัวอำเภอบุ่งคล้า เป็นไปด้วยความตั้งใจของคณะทำงานของคณะกรรมการและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องซึ่งให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ร่วมกันอย่างเป็นระบบขอให้การดำเนินงานของกองทุนบรรลุตามวัตถุประสงค์และยั่งยืนเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติสืบไป แต่ท่านผู้ว่านะครับได้ขอให้คณะกรรมการกองทุนได้ดำเนินการกองทุนด้วยความโปร่งใสใส่ใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากช้างตามวัตถุประสงค์ตามหลักเกณฑ์การช่วยเหลือของคณะกรรมการกองทุนเพื่อความยั่งยืนของกองทุนต่อไปนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับในการที่จะจัดตั้งกองทุนนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปเวลารอเงินจากทางราชการอาจจะล่าช้านะครับแล้วก็มีเงินของกองทุนอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ช่วยเหลือเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับแล้วก็พอเงินราชการมานะครับก็ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งเรื่องนะฮะที่ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับที่ทางภาครัฐเขาเห็นความสำคัญแหละว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับผลกระทบโดยเฉพาะในพื้นที่ที่อยู่บริเวณรอยต่อนะครับระหว่างเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวนะครับอาจจะติดกับสวนอาจจะติดกับพื้นที่หมู่บ้านอะไรต่างๆนะครับก็จะได้นำเงินส่วนนี้ไปช่วยเหลือนะครับอันนี้คือเป็นการเริ่มต้นระดมทุนนะครับก็คงจะมีกิจกรรมต่างๆนะครับเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็อาจจะเป็นการเปิดรับนะครับให้อาจจะเข้าไปสนับสนุนในส่วนของกองทุนได้นะครับ ในช่วงปีใหม่แบบนี้นะครับ ทางอุทยานแห่งชาติภูลังกานะครับเขามีประกาศออกมานะครับว่าในช่วงระหว่าง 31 ธันวาคม 2566 ถึง 1 มกราคม 2567 นะครับ อุทยานแห่งชาติภูลังกาจะมีการยกเลิกค่าบริการนะครับ ยกเว้นนะครับ ยกเว้นค่าบริการเข้าอุทยานแห่งชาติและวนอุทยานสำหรับชาวไทยนะครับ ในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ จากเดิมที่อาจจะมี การ เสียค่าบริการต่างๆในการเข้าไปนะครับ ก็คือไม่เสียนะครับในช่วงวันที่ 31 ธันวาคมถึง 1 มกราคมปีหน้านะครับ ก็เข้าไปได้ฟรีนะครับ นะในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติภูลังกานะครับ แต่ว่าอย่างถ้ำนาคาเนี่ยก็ต้องจองคิวไว้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้จองคิวก็ไม่เป็นไรนะครับ ไปหน้างานนะครับ ไปที่ บริเวณพื้นที่ของที่ทำการนะครับ ก็สามารถเข้าไปได้นะครับ ตอนนี้เขามี walk in ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดข่าวสารในวันนี้นะครับ เวลาหมดลงแล้วต้องขอตัวลาทางบ้านไปก่อนครับ มีความสุขมากๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ทำงานแก้ไขปัญหาช้างป่าอย่างยั่งยืน ในพื้นที่อำเภอบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬ และประธานคณะกรรมการกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากช้างป่าภูวัวอำเภอบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬ พ.ศ. 2566 ขอ รายงานสรุปความเป็นมา และวัตถุประสงค์ในการจัดงาน ในครั้งนี้พอสังเกตดังนี้ ช้างเป็นสัตว์ประจำชาติไทย ถือว่าเป็นสัญลักษณ์สัตว์คู่บ้านคู่เมือง และมีความสำคัญเกี่ยวข้อง กับสถาบันหลักของประเทศ ช้างในประเทศไทยมีสองสถานะ คือช้างป่ากับช้างเลี้ยงหรือช้างบ้าน ช้างป่าเป็นช้าง เป็นช้างป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติ สงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพ.ศ. 2562 และปัจจุบันพบว่า ประชาชนบางส่วนในพื้นที่อำเภอบุ่งคล้า ได้รับผลกระทบจากปัญหาช้างป่า ออกนอกเขตพื้นที่อนุรักษ์ ทำลายพืชผลทางการเกษตรและทรัพย์สินและบางครั้ง ช้างป่าก็ยังทำลายร่างกายของราษฎร โดยเฉพาะพื้นที่ที่ติดต่อกับแนวเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัว เพื่อให้การปฏิบัติงานภายในอำเภอบุ่งคล้าเกิดการสนับสนุน และบูรณาการประสานปฏิบัติ ราชการได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งเป็นการหาแนวทาง เยียวยาให้กับผู้ได้รับผลกระทบอย่างเป็นรูปธรรม อำเภอบุ่งคล้าจึงได้ร่วมกับหน่วยงานราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชนและประชาชนในพื้นที่ของอำเภอบุ่งคล้า ได้จัดตั้งคณะทำงานในการแก้ไขปัญหาช้างป่า จำนวน2คณะคือ คณะทำงานแก้ไขปัญหาช้างป่าอย่างยั่งยืน ในพื้นที่อำเภอบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬภายใต้การดำเนินงานตามระเบียบกองทุน ช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากช้างป่าภูวัวอำเภอบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬพ.ศ. 2566 ที่ประกาศใช้เมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2566 เป็นต้นมา ในวันนี้ได้มีการจัดกิจกรรมเดินวิ่ง รวมใจเพื่อผู้ประสบภัยจากช้างป่าภูวัว ในระยะทาง 8.8 กิโลเมตร โดยเริ่มต้นณบริเวณเสาบ้านชูเมืองอำเภอบุ่งคล้าริมแม่น้ำโขง จุดชมวิวเมืองปากกระดิ่งสปป.ลาว จนจุดเส้นชัยที่บริเวณสำนักงานเขตรักษาป่าภูวัว บ้านขามเปี้ยตำบลบุ่งคล้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจะเริ่มต้นระดมทุน หาเงินเข้ากองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากช้างป่าภูวัวอำเภอบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬ 2506 เป็นต้นไป
เพราะว่าผมเป็นยังก็ดีใจได้ที่ทีมงานมาช่วย
นี่ครับเอาเขาดีมาเนี่ย
ผมก็เลยกินจานก็กินเจ็บผมก็เลยกิน
ซิมมาเนี่ยซิมมาเลย หรือว่าจะใส่ด้วย
ได้
เดี๋ยวช่องอันเรื่องกับเหี้ยเจ้าเลย
เอาเลยไปทางไหน หลางนะลูกเอ๋ย
อันนี้เขาผสมมาแล้ว อันนี้เขาผสมมาแล้ว ดับเบิ้ลถ้าเอาลาเต้ก็เป็นดับเบิ้ลถ้าธรรมดาก็อันเดียว
อันเดียว อันนี้
ไปอยู่ว่ะ ไปด้วยกันอยู่วะแกนมันคงกลางนะครับน้ำเต็มเลย
อยากขาดเกิดคุณ
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง 8 อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา